วิ่งไปรอนู่นเลย
เออนี่ นี่น้ำตก
เอา ก้าวลง
อยู่ข้างบนครับ
เอานี่
ชื่อว่าน้ำตกอะไรนะน้ำตกกินนารีน้ำตกอะไรอย่างนี้เหรอ
ไปเลยไปเลย
รถสี่โมง
ได้ได้
ตรงนี้เขาเรียกป่าอะไรเหรอเนี่ย
โอนคือมาไอ้จ๋า
เฮ้ย
โน่อันนี้โน่โน่ไม่นะตาตกไม่นะ
ต้นไม้มันรกเนาะ
ทางโน้นสะอาดกว่านี้ตาแต่ว่ามันชัน
มันไม่ไม่ค่อยมีคนเดินเท่าไหร่นะ
ตาเลยไม่พาไป
อืมมันมีหรอกครับ
ทางโน้นมันชันตาเลยไม่พาไปทางนี้มันเรียบหน่อย
Unseen Thailand
ครับ
มาเที่ยวบัวเชดใครไม่มานี่ต่อไปนี่ถือว่ามามันถึงบัวเชด
นู่นไปทางโน้นเด้อตาเด้อตอนกลับไปทางที่มันสะอาดกว่านี้
ไปยังไงพี่
มันมีอยู่
นู่นคนอยู่นู่นเต็มเลย
เออ
นี่เขาจะมาเอา
ไป
ก็ก็พูดนะของของงานอ๋อมันนวดพอ
ไหนปราสาทอยู่ตรงไหนยายปราสาท
นู่นนู่นไปไปทางนู่น
มีทางขึ้นไหมมีทางไปไหมครับ อ๋อ
จ้ามีอยู่จ้าอ่าต้องก็ได้
ไป แล้วน้ำอาชี้หน่อย แล้วน้ำทับถมใช่ไหม ตรงไหนตรงไหนตาชี้ดิ
ครับครับ นี่นี่นี่ตรงนี้แหละนี่
อ๋อ ครับ
อืม
ทานไหมโอ๊ตเอง
แค่ตรงซุ้มนี่บอก
นี่ตรงนี้ตรงนี้ครับ นี่
นี่ค่ะนี่นี่ค่ะตรงซุ้ม
ไหนตรงไหน
นี่นี่ตรงนี้เองนี่นี่
เขียวเนี่ย ซุ้มเขียวเนี่ย
เกิดมาก็เห็นเลย
นี่ต้น
แถวคนตอนนี้เขาเรียกว่าอะไร
เยอะๆนะ นี่ติด
ปราสาท ปราสาทอะไร ชื่ออะไร
ไม่รู้ดอกอันนี้นะภาษาตะทอน
จะทน
เอ๊ะอันนี้กาไฟ
มีไหม
มี
หรือว่า
ได้อะไรไปบ้าง
เขาได้พวกหัวกะโหลกพญานาค
หัวกะโหลกพญานาคเป็นทองไหม
เป็นทองบ่
เป็นทองก็มีเขาบางทีเขาขุดได้พญาครุฑอะไรอย่างเงี้ย
นานยัง
นานแล้วแต่เขาเอาไปเอาทุกคนตายทุกคน
อืม
อ๋อคนที่เอาสมบัติจากตรงนี้ไปพวกทองก็เลยตายทุกคน ส่วนมากคนที่ไหนมาเอา
คนแถวๆนี้นะครับ คนในพื้นที่
อ๋อ ตรงนี้เป็นอะไรแต่ก่อน
ตัวนี้เป็นที่สมบัติอยู่
อ๋อ สมบัติ
เขาจะขุดในตัวนี้
อ๋อขุดเอาส่วนบาปจนจนจนมัน
คือก็ขุดมาแล้ว
เหมือนสระ
ครับ แต่มันยังไม่หมดมันอยู่ในนี่ครับมันเป็นบันได
ไม่ได้ทองขนาดนี้เลย มันเป็นทองแท้ๆเลยไหมมีอะไรให้ผมอยากเห็น ให้ผมเห็นเด้อผมจะได้ถ่ายทอดให้คนทั้งประเทศได้รู้
อันนี้
ไม่ไม่ไม่ที่นั่นหรอก
ไม้จริงชัน
จ้า
โอ้ยแน่
ไหนไม่ให้เขาทำอะไร ไข่เป็นฝั่งนู้น เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ถูกทับถมมานานแล้ว
นี่ แทน
เนาะบอก
บันไดนี่ขนาดนี้แหละครับ
อยู่ทับถมมานานแล้ว
แทนบันไดนี่อยู่ขนาดนี้แหละ
อันนี้เป็นแผ่นบันไดสมัยแต่ก่อนเลยใช่ไหมครับ
แต่ก่อนก็มันเยอะ ครับไม้แต่ก้อนนี่แหละนี่
อันนี้แหละ
เกือบ พันปีมั้ง
ทำไมเขาไม่เอาไป
ไอ้นั่นผู้หญิง
อันนี้ผู้ชาย
ไอ้นี่ผู้ชาย
มันเป็นอะไรครับตา
เป็น
ชาวบ้านโอ้เสียดายไม่ได้เอาไวเลสมาเนาะ
แต่ก่อนก็
มาตามานั่งตรงนี้กับผมก็ได้
เป็นแผ่นๆนะ
โบราณคดีว่าเขาบอกว่า เขาดูไปเหมือนกับว่า อันนี้เป็นตึกใหญ่
แต่นี่
อันนั้นตึกเล็กสองข้าง
ครูสังคมใช่ไหมอินเสิร์ต
คือบันไดเข้า
เทบางน้ำว่ะมาว่ะ เองเป็นขอมโบราณ
ทีนี้เรื่องราวตรงนี้เนี่ย มันเป็นยังไงลุง เล่าให้ผมฟังนิดหนึ่งคุณตาเอาเรียกคุณตาแล้วกัน
ไม่
แนะนำตัวหน่อยฮะ
ไม่มีอะไรดอกมีแต่ทางลงนี่แหละนี่ตรงนี้ก็มีแต่แผ่นขนาดนี้นะ
จะแม่เลยครับรับแม่เลย
เออมาปรับแม่ก็មានតែចំណរចុះនេះ
นี่เราจะสุบนี่ไงกินอะไร
ទីពីដើមនៅខ្ពស់ឯនេះ
อ่าเป็นสูงตรงนี้นี่
แต่ก่อนสูงมาก
ครับ
แล้วไอ้ตรงที่เป็นหนองน้ำตรงนี้แต่ก่อนเป็นปราสาทใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงปลักหักพังเป็นเหมือนสระน้ำแบบนี้
ไม่รู้เขา
น้ำมันท่วม
น้ำมันท่วม
ทำทำแบบนี้แหละน้ำท่วมหมดแหละแต่ก่อนนี่แต่อันนี้ก็แห้งน้ำนี่ก็มันอยู่อย่างนี้แหละครับ
นี่ก็น้ำท่วมนี่นี่
นี่
แล้ว
แต่ก่อน
นั่ง
ทีนี้
ก็มันสูงกว่านี้ครับ
คนมาลักลอบขุดหาอะไรบ้างอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
มีครับ
อืม
อืมมีคนลักลอบมาขุดเอาอันนี้เขาเอาไอ้นั่นน่ะเยอะแยะ
เขาได้อะไรบ้างไอ้นี่นั่นอ่ะ
มี
มือส่วนคือคนดับ
ไอ้นี่นะไอ้พวกไอ้
พวกตะจวกมาคือ
เปียกกรนะเฮาสวัสดี
สร้อยคอ
เนี่ย
สร้อยคอทองคำสมัยแตะกอน
ครับ
อืม
มีสมัยแต่ก่อนนะมีแต่ของทำนี่ละ
ครับ
ก็มีขนาดนั้นเอง
ในฐานะคนที่คลุกคลีและคนพื้นที่ อยากจะให้ตรงนี้เขาปรับปรุงหรือทำเป็นอะไรไหม เพราะว่าผมดูสภาพแล้วมันอยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำทำยากนะ
ไม่ ไม่ไม่ได้
ทำยากแล้วไปอยู่
เวลาน้ำมาก็
ครับ
ท่วม
ท่วมหมดละท่วมนู้นถึงกระท่อมเลยละ
แล้วอยากให้มีการศึกษาเป็นเรื่องเป็นราวไหมว่าตรงนี้มันคืออะไรกันแน่
ไม่รู้ครับ
ประเดประเดิมแบบก็ประสาทได้ที่สร้างปราสาทประเดิม
ก็แต่ไม่ให้นาพอง
ก็ประเดได้ประเดิม
อืม
แต่มันสวยกว่านี้อีก แต่ก่อนมันทำแบบสาม
มีอะไรบ้างอ่ะ ตรงนี้มีปราสาทประมาณสามองค์
สามนี่สององค์นี่ละ
มีมีสององค์ องค์องค์องค์ชายกับองค์หญิง
ครับ
แล้วข้างนอกแล้วตาเนอะ
แล้วตรงนั้นเป็นอะไร
ตอนนี้ก็ดินเขามันปลุกไว้ขึ้นนี่นี่นะ
อ๋อ
แค่นั้นเอง
อิทธินะเป็นก้อนๆใหญ่
แล้วตาอยู่แถวนี้ไหมตาน่ะ
ตากันนี้อยู่นี่เองช่วยเขา
ตามันกร้อยตา
ตาแล้วอยู่ตรงนี้ทุกวันน่ะมีอยู่ใกล้อยู่ตรงนี้ทุกวันเคยเห็นคนมาขโมยขุดอะไรไหม
อืมหมดแล้วหมด
เอาไปหมดแล้วตั้งนานแล้ว
ๆโอ้ยเก่าไปแล้วสมัยก่อนเป็นป่าอยู่นี่
อืม
เป็นสมัยก่อนยังไม่ทำเกิด
อันนี้มา
เห็นไหมว่าเขาเอาอะไรไปบ้าง
มาอยู่ที่หลังนะ
เขาก็เขาเขายินเขาว่าเขาได้พระวัวตัวหนึ่ง
อาจจะเป็นรูปบัว
ครับ
แล้วเคยมีอาถรรพ์อะไรไหมที่คนเอาไปแล้วเป็นโน่นเป็นนี่มีไหม
ไม่
ไม่มี
คุณได้แต่
ได้แต่ของ
พระงัวล่ะ
ไอ้คนที่เอาไป
พระงัวใหญ่ขนาดนี้แหละครับ
เอาไปแล้วเจ็บป่วยตายไหมตา ตาลองเล่า
ขนาดนี้เลยครับแต่คนมันอยู่ข้างบนเนี่ยไอ้นี่ก็
อืมอืม